โรงเรียนถนนหักพิทยาคม ยินดีต้อนรับ คณะศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา บุรีรัมย์ ด้วยความยินดียิ่ง ภายใต้การบริหารงานของ นายสุบิน ฝ่ายเทศ ผู้อำนวยการโรงเรียนถนนหักพิทยาคม นายปารภ แกกูล รองผู้อำนวยการโรงเรียนถนนหักพิทยาคม ในการบริหารจัดการสถานศึกษา และการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ได้ดำเนินการสร้างความเข้าใจและสร้างการทำงานอย่างมีส่วนร่วม ร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ดังต่อไปนี้ การขับเคลื่อนกลุ่มบริหารงานทั่วไป นำโดย นายภูวิทย์ ดวงจันทา Safety First is Safety Always ได้ดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาทำความสะอาดทุกพื้นที่ ติดตั้งอ่างล้างมือในทุกอาคาร จัดตั้งฉากกั้นเพื่อเพิ่มระยะห่างในการรับประทานอาหารณโรงอาหาร ติดตั้งเครื่องแจกแอลกอฮอล์บริเวณอาคาร เตรียมความพร้อมห้องเรียนตามมาตรการระยะห่าง จัดเตรียมจุดคัดกรองเข้าออกเพื่อวัดอุณหภูมิ และแจกเจลแอลกอฮอล์ จัดห้องเรียนประจำให้นักเรียนทุกห้อง กลุ่มบริหารงานงบประมาณ นำโดย นายสฤษดิ์ เคลือบคนโท เข้าใจ เห็นใจ ช่วยแก้ปัญหา ดำเนินการจนนำไปสู่การลดค่าบำรุงการศึกษา เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครอง การติดตามเรื่องทุนการศึกษา เพื่อให้การดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างใกล้ชิดเป็นรายบุคคล กลุ่มบริหารงานบุคคล นำโดย นายสุทธิพงษ์ กองสิริ เสริมสร้างขวัญกำลังใจของครูให้เข้มแข็งทุกสถานการณ์ ดำเนินการจนทำให้ผู้บริหารและคณะครูได้รับวัคซีน 100% ก่อนเปิดภาคเรียน กลุ่มบริหารวิชาการ นำโดย นางสมจิต ศรีหวงศ์ บริหารจัดการให้ครูสามารถดำเนินการสอนออนไลน์ ร่วมกันออกแบบการเรียนรู้ในรูปแบบของออนไลน์ ปรับตารางเรียนออนไลน์ให้เหมาะสมกับธรรมชาติการเรียนรู้ออนไลน์ของผู้เรียน ภายใต้การกำกับดูแลติดตามของผู้บริหารอย่างใกล้ชิด ดำเนินการวิจัยเพื่อให้ได้สารสนเทศด้านการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ นะคะ พอเราเก็บข้อมูลจากแอปพลิเคชันเสร็จนะคะ เราจะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี้ยมาแชร์กันในเฟซกลุ่ม เรียนเอาแอปเนี่ยไปส่องตามใบไม้ ไปส่องที่ใบไม้ใช่ไหมคะครูก็แบบสมมติครูไปส่องที่ใบยอสีเข้มๆเลยนะคะ หรือว่าใบยอที่มันเริ่มจะเหี่ยว แล้วใบยอที่มันเหี่ยวแล้ว สีที่เราเจอเป็นยังไง
อันนี้ใบเหี่ยวค่ะ
ได้เห็นความแตกต่างของใบไม้แต่ละสีค่ะ
จากการเตรียมความพร้อมดังกล่าวทำให้โรงเรียนถนนหักพิทยาคม สามารถเปิดทำการเรียนการสอนในสถานศึกษาแบบออนไซต์ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ในกรณีที่นักเรียนยังไม่พร้อมมาโรงเรียน คุณครูจะดำเนินการสอนซ่อมเสริมให้ภายหลัง ทั้งนี้ โรงเรียนมีกระบวนการคัดกรองครูนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน กรณีบุคคลที่มีความเสี่ยงให้งดการมาโรงเรียน และกักตัวตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โรงเรียนถนนหักพิทยาคมดำเนินการตามมาตรการทางสาธารณสุข ทั้งการรักษาระยะห่างและความปลอดภัยอย่างเต็มรูปแบบ เรามุ่งมั่นจัดการเรียนการสอนออนไซต์บนมาตรฐาน มาตรการการรักษาความปลอดภัยและการเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อให้ทุกคนในโรงเรียนมีความปลอดภัยและดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามแนวทางการบริหารงาน เรียบง่ายแต่ได้งาน Simple but Special เราพร้อมแล้วที่จะได้รับการนิเทศติดตามจากคณะศึกษานิเทศ เพื่อพัฒนาการดำเนินการของสถานศึกษาให้มีความปลอดภัย และจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ ให้สอดคล้องเป็นไปตามแนวนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงศึกษาธิการ ขอขอบพระคุณ คณะศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์เป็นอย่างสูง ณ โอกาสนี้